สวัสดีครับตี๋ตี๋นะครับผม
เป็นไงคะวันนี้มาดูหนังผีที่เราชื่นชอบ
นาง นางผีแบบก็จริงๆก็กลัวนิดนึงแต่ว่าตกใจมากกว่าเป็นคนตกใจมากกว่าครับใช่แต่ว่าบอกเลยว่า เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีเนี่ยครบรสมากมีทั้งแบบ ตกใจ ร้องไห้สนุกครบรสครับครบรส
อันนี้เป็นการดูละครเวทีครั้งแรกของเราเลยไหมคะ
ถ้าถ้านับ ถ้านับก็น่าจะครั้งครั้งที่สองใช่
ก่อนจะมาดูอะเราคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงบ้างจินตนาการไว้ว่ายังไงบ้าง
ตอนแรกนึกว่าจะน่ากลัวมากเพราะว่าแบบนึกว่าจะแบบตกใจตลอดเวลาแต่ว่าคือจริงๆก็ตกใจแต่ว่าก็ไม่ก็ยังทนได้อยู่ครับใช่ยังได้อยู่
เราทนได้เหรอเราจำได้ว่าในรายการเราวิ่งหนีคนแรกเลยนะ
ไม่ในในรายการคือมันมันมันเรียลมากหมายถึงว่า มัน
แสดง
มันเป็นแบบมันเป็นแบบว่าคนแต่งเป็นผีแล้วแบบเขาวิ่งมาเลยแล้วเราเราแบบเราตกใจ
อ่า
ใช่ครับ
ซึ่งในจริงๆแล้วเราเป็นคนไม่กลัว
กลัวนิดนึงกลัวนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตกใจมากกว่าเป็นคนขี้ตกใจมากกว่าใช่ครับ
มีประสบการณ์ผีๆไหม
มีประสบการณ์เห็นผีไหม
เออแบบประสบการณ์เออเจอผีอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่เท่าที่จำได้ก็ ไม่ไม่น่ามีฮะแต่ว่าแบบมีแบบที่คิดไปเองอะไรเงี้ยมีแบบตอนกำลังแบบทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำสระผมเลยแล้วแบบชอบคิดไปเองแบบมีคนจ้องอะไรเงี้ยมีบ้าง
แสดงว่าอยาก
ไม่อยากเจอฮะ ครับผม
ไม่มีไม่มีประสบการณ์เห็นผีอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
เอออ่ะโอเคก็เรียกได้ว่าก็คือครบรสแหละ
ครบรถครับครบรถบอกเลยว่าสำหรับใครที่ เขาเรียกว่าอะไรกำลังตัดสินใจลังเลอยู่ว่าจะมาดูหรือไม่ดูนี่บอกเลยว่าถ้าไม่มาดูเนี่ยพลาดมากๆเพราะว่า ดีจริงๆสนุกมาก
แล้ววันนี้ partner เราไม่มา
อ๋อ ก็ช่วงนี้ก็ก็เหงานะครับวันนี้แต่ว่าช่วงนี้พี่ป๋อเขาสอบทำงานเรียนมหาลัยอะไรแบบนี้เราก็ให้กำลังใจเขาก็ไม่เป็นไร ตอนแรกเขาบอกเขาจะมาด้วยแต่เราเขาบอกว่าแต่ว่าติดงานอะไรเงี้ยเราก็บอก ไม่เป็นไรครับอะไรเงี้ยใช่ก็สู้ๆนะครับ
เออให้กำลังใจตรงนี้เอออ่ะอัปเดตหน่อย กี่หมื่นฟ้า
อ่ากี่หมื่นฟ้าตอนพิเศษตอนนี้ก็คือกำลังถ่ายทำไปได้สักพักแล้วนะครับเดี๋ยวทุกคนก็ได้รับชมแน่นอนแล้วก็ตอนนี้ กี่หมื่นฟ้า แฟนมีตใช่ไหมใช่วันนี้หกเมษายนตอนนี้พวกเราได้เริ่มแบบทำกระบวนการซ้อมแล้วเรียบร้อยด้วยแล้วก็ ฝาก pilot ด้วงกับเธอด้วยนะครับผมตอนนี้แปดแสนกว่าแล้วนะฮะแล้วก็ฝาก pilot เรื่องอื่นๆแล้วก็ผลงานอื่นๆใน
มาทำไมรีบอ่ะเดี๋ยวก่อนนี้
แล้วก็ฝากผลงานอื่นๆในบ้านดูมันดีด้วยนะครับผม
เดี๋ยวกันนี้ขอที่ระลึกได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคครับ
ขอขอขยี้หน่อยได้ไหม
อ่าได้ครับผม ตื่นเต้นไงสัมภาษณ์คนเดียวตื่นเต้น
อ๋อเงาเงาแหละเงาเงาแหละเอออ่ะแฟนแฟนมีตกี่หมื่นฟ้าก่อน
ครับผมแฟนมิตรกี่หมื่นฟ้า
อ่ะไปถึงไหนแล้วเราเลือกคงเลือกเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เลือกเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าทุกคนต้องรอดูเลยว่า พี่ พี่พี่กับตี๋ตี๋จะเลือกเพลงอะไร แต่แล้วก็ขอบคุณนะครับบัตรโซเอาแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ support
แล้วเออเราได้โชว์ step ไหม step
step คู่เหรอ spoil ดีไหมเนี่ย แต่ว่าไม่บอกดีกว่า ต้องรอต้องให้ทุกคนไปรอด
spoil มาสองแปดมา
ู spoil มาสองแปดเหรอ นี่ไง spoil แล้ว ต้องให้ทุกคนรอดูจริงๆ ใช่
เรียกว่าพิเศษแน่ๆอ่ะแล้วสำหรับกี่หมื่นฟ้า
ใช่ครับใช่
อี พี พิเศษ
กี่หมื่นฟ้า อี พี พิเศษ คือบอกเลยว่า พวกเราทำงานกันอย่างเต็มที่มาตลอด แน่นอนว่าต้องออกมาดีแน่นอน ใช่ไหมครับทุกคน ใช่ ตอบแบบนี้แล้ว ครับ
ด้วงกับเธอเลย
ไม่แต่ว่าเราเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดไง ใช่
อ่ะพูดถึงซีรีส์ซีรีส์คู่เราเลยดีกว่าที่เราเป็นตัวนำละ
ครับผม
เป็นยังไงแฟนเราแปดแสน
ก็แปดแสนเนี่ย คือตอนแรกตกใจมาก คือขอบคุณทุกคนที่ support นะ ขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยกันปั่นวิวจริง ๆ คือ
เราเราเองกี่แสนละ
อุ้ย พูดได้ไหมเนี่ย คือดูเองก็เยอะอยู่ แบบดูวนไปกับพี่ป๋อก็มีบ้างอะไรเงี้ยแบบ ดูว่ามันเป็นยังไง คือครั้งแรกที่ดูเลยพร้อมกับทุกคนในวัน line up คือเขินตัวเองมาก ใช่ แต่ก็ขอบคุณจริง ๆ ครับ
แล้วพอมาดูกับพี่ป๋อเราเก็บรายละรายละเอียดอะไรกันบ้าง
ก็เราเราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่ได้ไม่ได้เล่นดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ก็เลยรู้สึกว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วจะทำให้มันออกมาดีที่สุดอะไรแบบนี้
มีมี plan มี plan เอ่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอครับก็คือ น่าจะมี plan เปิดกล้องในปีนี้นะครับ เหมือนที่พี่ป๋อเคยบอกเลยครับ ก็ทุกคนต้องรอติดตามรอข่าวสารจากทางบ้านดูมันดีเลยใช่ฮะ หลุดไม่ได้เดี๋ยวโดนเข้าห้องดำนะ
เคยโดนยัง จริงเหรอแสดงว่าเราเป็นคนเก็บเก่ง แสดงว่าใครนะต้นเฟิร์สวันเฟิร์สวัน ขออนุญาตโดนเข้าบ่อย
เอาจริงเหรอครับ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจเลย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แต่จริงๆพี่ออฟใจดีพี่ออฟใจดี ห้องดงห้องดำอะไรคือ พวกพี่เขาแบบ พูดแบบโอ้ยแบบเขาฟ้องไงฟ้องแฟนคลับ แต่ว่าฟ้องพี่พี่แฟนคลับ แต่ว่าคือจริง ๆ มันไม่มีใช่ ครับ
แล้ว อ๋อน้องว่าอยากอยู่ใกล้ๆใช่ไหม อ่าแล้วช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ตีก็ ก็มีถ่ายกี่หมื่นฟ้า อี พี พิเศษแล้วก็
นอกจากนอกจากเรื่องพวกนี้
อ๋อนอกจากเรื่องพวกนี้ก็คือเรียนครับมีไปไปมหาลัยไป ไปตามงานอาจารย์ครับที่แบบทำงานแล้วแบบเราลาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไปไปไล่ตามใช่ไล่ตามงานเพราะว่ากลัวติดเอฟ
เป็นไงเรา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 แบ่ง part เรียนกับ part ทำงานเราแบบ
ก็คือจริงๆจริงๆก็แบ่งแบ่งครับเพราะว่าในวันนี้เราต้องทำงานเราก็ก็โฟกัสว่าทำงานแต่ว่าในวันนี้เราต้องเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็เรียนแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันสุดวิสัยจริงๆต้องแบบ ลาอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกพี่ที่ดูแลที่มหาลัยครับว่าแบบเออวันนี้แบบไม่ได้จริงๆนะครับแบบขอลาได้ไหมอะไรแบบนี้เขาก็แบบช่วยก็แบ่งเวลาอะไรเงี้ยก็ยังมีเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทีมทุนที่ดูแลทุนช่วยช่วยดูเรื่องนี้ครับใช่
เราต้อง skill อะไรสำหรับงานงานแสดงอะไรของเราไหมคะ
โหจริงๆนี่ติว่าต้องฝึกอีกเยอะเลยเพราะว่า คือ ก็ติว่าเราก็ต้องแบบพัฒนาตัวเองเรื่อยๆใช่
คิดว่าด้านไหนที่ตัวเองแบบยังไม่ฝึก
พูดสื่อสารทางสายตาแบบ การท่าทางอะไรแบบนี้
วันนี้ดีแล้วนะ
วันนี้วันนี้อะ
ดีแล้ววันนี้ดีแล้ว
วันนี้
เดี๋ยวคนนี้ต้องตายไหมแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่วันนี้คือคุยรู้เรื่องหรือเปล่า
วันนี้ใส่แบตมากี่ก้อน
ถ้าแบตประมาณสี่ก้อนเนี่ยวันนี้น่าใส่สามครึ่ง
เออ <laughs> อีกครึ่งนึงไปไหน
อีกครึ่งหนึ่งนี้ฝากไว้กับพี่ป๋อ ถ้าพี่ป๋อมาก็จะได้แบบมี energy ไงอ่าแต่ว่าสุดท้ายนะฝากเรื่องเล่าคืนเฝ้า เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่นะฮะ มาดูได้เลยบอกเลยว่า ดีจริงๆไม่ควรพลาด
เดี๋ยวก่อนเลยเมื่อกี้นี้พูดถึงแบตอีกครึ่งก้อนอยู่กับพี่ป๋อนี่คืออะไรเป็นที่ชาร์จพลังของเราเหรอ
อ๋อ ใช่คือคืออย่างเช่นเนี่ยวันนี้เขาไม่ไม่ว่างเราก็ให้กำลังใจเขาในวันที่เราไม่ว่างเราในวันที่เราไปเรียนเขาก็ให้กำลังใจเราอะไรแบบนี้ใช่เป็นพี่น้องกันให้กำลังใจกันได้
พี่ยังไม่ได้พูดอะไร
อ๋อโอเคครับ
ล่าสุดเหมือนไลฟ์ไลฟ์แอปต่อต่อกับพี่
อ๋อใช่ไลฟ์แอปสีลุงเอ้ย สีดำสีดำ TikTok ต่อต่อครับใช่ก็ ก็ลองไลฟ์เพราะพี่ป๋อเขาอยากไลฟ์
เออเป็นไงคะ
สนุกครับสนุก
ใครใครชวนใครชวนใครไลฟ์
พี่ป๋อ พี่ป๋อชวนไลฟ์สนุกมาก
เป็นไง สนุกมากแล้วอะไรตรงนี้คืออะไร
ครับ ครับ
อ่ะเอ้ยแสดงว่าเดี๋ยวติดใจเลยติดใจ
บอก บอกเลยว่าติดใจ
เออ
หมายถึงเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีฮะ
ไม่ได้ไลฟ์หรอไม่ได้ติดใจไลฟ์
อ๋อติดใจไลฟ์ก็ติดใจติดใจสนุกดี
เออเดี๋ยวจะมีอีก
ก็พยายามหาแบบหาเวลาว่างตรงกัน เพราะว่าเพื่อแบบพี่ๆแฟนคลับมามีทุกคนจะได้แบบคุยกันพร้อมกันเลย
อ่า
จะได้ไม่ต้องแบบถามไปถามมาอะไรเงี้ยเราหาแบบเวลาให้พี่ๆทุกคนเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ถึงเขาถามมาแล้วก็ตอบตอบเลย โอเคอ่ะงั้นฝากแฟนๆแล้วกันฝากแม่ๆเนาะต้องทำแม่ๆต้องทำยังไงถึงจะได้เห็นเราไลฟ์ด้วยกันอีก
ครับผม ก็ ฝากแม่ๆทุกคนนะไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยจะได้เห็นพวกเราไลฟ์แน่นอนแบบถ้าหาเวลาถ้าพวกเราว่างใช่ก็จะหาแบบเวลาว่างมาไลฟ์สดให้แบบแม่ๆพี่ๆหายคิดถึงใช่แล้วก็ เหมือนเดิมเลยฝากผลงานพี่ๆทุกคนฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณฮะ